สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ เขาฝากมาบอกคุณว่า อยากมาหาจัง ฉันยังมีความมั่นคงกับเธออยู่นะ ฉันอยากได้ความสุขกลับคืนมาอีก ฉันคิดถึงเธอที่สุดเลย แต่ฉันก็ทำได้แค่กอดเก็บความรู้สึกไว้เท่านั้น ฉันรู้สึกเจ็บปวดหัวใจมากๆ ฉันร้องไห้คิดถึงเธอในทุกค่ำคืน ในค่ำคืนนี้ ฉันอยากบอกเธอว่า ฉันคิดถึงเธอมากๆ และร้องไห้หาเธอด้วย คิดถึงมากๆเลยนะ อยากจะไปอยู่ในอ้อมกอดของเธอ อยากจะมีเธออยู่ในชีวิต อยากให้เธอมาสร้างความสุขให้กับฉันอีก สิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณในค่ำคืนนี้ค่ะ